Symphony กำไรลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรไปดูกัน ในไตรมาส สาม ปี หกเจ็ด นะคะ บริษัทมีรายได้จากการให้บริการและการขาย ห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น Q on Q ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year เพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์และรายได้ในงวด เก้า เดือนเนี่ยก็เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สาเหตุที่รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ มาจากการให้บริการเชื่อมต่อข้อมูล บริการคลาวด์และก็บริการเกี่ยวกับ Security รวมถึงบริการ ไอ ซี ที เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัลขององค์กรต่างๆ นอกจากนั้นก็จะเป็นรายได้จากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ลดลง แปดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว แล้วก็ลดลง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสที่แล้ว แล้วก็มีส่วนของการขายเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่ลดลง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว ที่มีการขายเงินลงทุนในบริษัทร่วมครั้งเดียวจำนวน หกสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท แล้วในเมื่อรายได้มันเพิ่มขึ้น แต่ทำไมกำไรมันลดลง ทีนี้ให้เราไปสังเกตนะคะ ค่าใช้จ่ายในการบริการและการบริหาร ตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอ่ะ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสสองที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ rate ปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านบาท แต่อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ยถือว่าเยอะนะคะ มันมาจากส่วนไหนบ้าง มันมาจากค่าการตลาดและการจ้างพนักงาน ซึ่งน่าจะเป็นการขยายการลงทุนนะคะ เพราะช่วงนี้บริษัทกำลังได้รับงานเกี่ยวกับพวกงานองค์กรต่างๆ ที่กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัล ส่วนงานโครงการ Data Center รายได้มันยังไม่เกิดนะคะ เพราะว่ามันต้องไปประมูลก่อนนะ มันมีหลายบริษัท หลายๆบริษัทก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมีการแข่งประมูล ส่วนของค่าใช้จ่ายพนักงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็ส่วนของค่าการตลาดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้า ล้านบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง แล้วเราเอาไปหักต้นทุนทางการเงิน มันก็จะเหลือออกมาเป็นกำไรสุทธิเลยนะ น่าจะประมาณ สามสิบ ล้านบาท เราลองเอา สามสิบ ล้านบาทเนี่ยไปบวกกับกำไรสุทธิอ่ะที่ สามสิบสอง ล้านนะคะ สามสิบ บวก สามสิบสองจุดห้า นะคะกำไรสุทธิน่าจะประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้าน แล้วก็ไปหารจำนวนหุ้นที่ชำระแล้วที่ สี่ร้อยสามสิบสามจุดหกห้า ล้านหุ้นนะคะ ก็จะได้ อี พี เอส อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ตอนนี้ อี พี เอส มันได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อะ ปีที่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถ้าเกิดคิดตามเรทปกติ มันก็อาจจะไม่ได้ลดลงเยอะขนาดนี้ และคาดว่าตลาดเปิดวันจันทร์นี้ราคาหุ้นอาจจะลงแรง ให้เพื่อนๆลองจับตาหุ้นตัวนี้ไว้นะคะ เพราะว่าราคามันขึ้นมารับข่าวเยอะมากๆ เพราะรายได้จริงมันยังไม่เกิด แล้วการลงทุนสร้าง Data Center เนี่ยมันใช้เวลา สองถึงสาม ปี เพราะช่วงนี้เป็นเฟสของการลงทุน ฉะนั้นรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่กำไรลดลง เกิดจากการลงทุนขยายงานเพื่อรองรับการเติบโตของ Data Center และการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัลขององค์กรต่างๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับหุ้นตัวนี้ยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ